สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคน ให้สุขล้นพ้นทุกข์ทุกสถาน ทั้งรุ่งเรืองเฟื่องไกลในการงาน เทพบันดาลประทานชัยให้โชคดี ขอพรพระสัมฤทธิ์ชีวิตท่าน เกียรติยศปรากฏพันนั้นทุกที่ เงินทองท่วมท้นทับนับทวี เถลิงศกสงกรานต์นี้สุขีเทิน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำ ห้า เคล็ดลับเสริมดวง การงานรุ่ง การเงินปัง ในวันสงกรานต์ให้ทำสิ่งนี้ นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ วันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ไทย และเป็นวันสำคัญของไทยที่มีมาแต่ช้านานนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านต่างก็ต้องมีความเชื่อและมีธรรมเนียมปฏิบัติ ทั้งนี้ก็เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย สร้างสิ่งดีๆ และสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตใช่ไหมคะ เพราะประเพณีสงกรานต์นั้น ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของไทยเรา ดังนั้นในวันนี้ KORAPI จึงได้มีเคล็ดลับเสริมดวง เพื่อที่จะให้การงานรุ่ง การเงินคล่องตัว เพื่อเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับท่านในวันปีใหม่ไทยนี้ ได้นำมามอบให้ทุกท่าน ได้ลองนำไปปฏิบัติดู เพื่อรับโชคดีกันค่ะ ห้า เคล็ดลับเสริมดวง การงานรุ่ง การเงินปัง เคล็ดลับที่หนึ่ง การทำความสะอาดบ้าน สิ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการทำความสะอาดบ้านเรือนของเราค่ะ เพราะว่าเรื่องความสะอาดนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญและสำคัญมาก เพราะว่าถือเป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้าน เหมือนเป็นการชำระสิ่งเก่า เพราะบ้านที่สะอาดนั้น โชคลาภย่อมที่จะเข้ามาได้ง่าย ไม่มีอะไรมาขัดขวาง ทำให้หมดทุกข์หมดโศก เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็จะมีแต่ความดี แล้วก็ใสสะอาดอะไรที่ไม่ดีก็ให้ผ่านไป แล้วก็ทิ้งไปให้หมดนะคะ ถือว่าเป็นการต้อนรับสิ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์และตลอดปีค่ะ เคล็ดลับที่สอง การทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ เคล็ดลับนี้ถือเป็นการเสริมดวงการเงินโดยตรงค่ะ โดยการทำความสะอาดกระเป๋าจะทำให้โชคลาภเงินทองเข้ามาแบบไม่ติดขัด เงินทองคล่องตัวมากขึ้น ที่สำคัญให้หาธนบัตรที่มีเลขแปดหรือเลขเก้าเยอะๆ นำมาไว้ในกระเป๋า ก็จะทำให้ดวงการเงินของคุณดีขึ้น เชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์ ทำให้ชีวิตดี และมีโชคลาภมากยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่สาม การสรงน้ำพระพุทธรูป การสรงน้ำพระพุทธรูปนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการสร้างบุญกุศล ทำให้มีอานิสงส์ที่จะช่วยส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ดี มีความสุขสมหวัง สงบราบรื่นร่มเย็นค่ะ ซึ่งการจะสรงน้ำพระพุทธรูปนั้น มีเคล็ดลับอยู่ก็คือ ควรดูฤกษ์ในการอัญเชิญพระพุทธรูปด้วยนะคะ โดยฤกษ์ที่ดีในช่วงสงกรานต์นั้น คือวันที่ สิบสี่ เมษายน ช่วงเช้านะคะ ไม่เกินเที่ยงค่ะ เคล็ดลับที่สี่ การทำบุญเสริมดวงชะตา แน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนั้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเฉพาะวันที่ สิบสี่ เมษายน หากมีโอกาสก็ให้ไปทำบุญไหว้พระ โดยเฉพาะพระประจำวันเกิดนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และถ้ามีโอกาสได้ไปปิดทอง ก็จะทำให้ดวงดียิ่งขึ้นไปอีก รวมถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ ถือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณ ซึ่งท่านก็จะได้อำนวยอวยพรให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนั้นการปล่อยนกปล่อยปลาก็ถือว่าเป็นการล้างบาปที่เราทำเอาไว้ และถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ร้าย ทำให้ต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความสบายในวันหน้าค่ะ เคล็ดลับที่ห้า ให้กินของหวานและใส่เสื้อใหม่ในวันมหาสงกรานต์ วันมหาสงกรานต์ในปีนี้คือวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เพราะเป็นวันที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษแล้ว และในวันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นวันที่เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็ถือเคล็ดลับนี้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ นอกจากนั้นยังมีความเชื่อนะคะว่าควรใส่เสื้อใหม่และทานของหวานๆเย็นๆในวันมหาสงกรานต์ ทั้งนี้ก็เพื่อเอาเคล็ดค่ะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอไก่ไทยรัฐ KORAPI เรียบเรียง เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เนื่องในวันสงกรานต์นี้นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลความสุขของหลายๆท่าน KORAPI ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ทั่วสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบพบเจอแต่ความสุข คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่งเงินทอง อุดมสมบูรณ์พูนสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ